สวัสดีเช้าวันที่เจ็ดของการเดินทางครับอีกรอบหนึ่งนะครับเรามาพักกันที่ โมโนเทลอ่าวนางครับตอนนี้เตรียมตัวแล้วนะครับเวลาเจ็ดโมงเช้าจะเดินทางไปภูเก็ตวันนี้ระยะทางหนึ่งร้อย เจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับจาก อ่าวนางนะครับผม เดี๋ยวเราไปเที่ยวภูเก็ตกันวันนี้เต็มเต็มวันนะครับผม รถเซ็ตเรียบร้อย คนพร้อม รอกินกาแฟแป๊บหนึ่ง ฮะ ได้แล้วโอเค รอกินกาแฟหน่อย
น้ำน้อยหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังสนุก
ก็เนี่ยเอฟ
เอสมันน้ำน้อยอยู่แล้วไงหัวหัวกาแฟ หอมไหม enjoy กับการกินกาแฟครับ กับข้าวน่ากินนะครับร้านนี้อยู่แถวไหนนะเรียกแถวไหนนี่ อ่าใครผ่านมามาแวะกิน ข้าวแกงใต้ได้นะครับโอ้โหน่ากินมากนะครับแกงใต้นะครับผม สั่งกันมานะครับผม นี่ครับ กลางวันเราก็กินธรรมดาไม่หรูหรานะครับไม่ได้หรูทุกมื้อนะครับผม ฮัลโหลตอนนี้เรามาถึงภูเก็ตแล้วนะครับ ป่าตองครับผมหาดป่าตองนะครับผม นี่รถแดงภูเก็ต เดี๋ยวลงไปดูชายหาดสักนิดนึง สวยมากเลยครับ ป่าตองวันนี้ มาถึงแล้วนะครับ ที โอ ซี หาดป่าตอง ถึงแล้วนะครับแหลมพรหมเทพนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับจุด ข้างบนชมวิวนะครับตอนนี้นั่งพักกันอยู่นะครับ แหลมพรหมเทพนะครับผม ที่เราไม่มีเวลานะครับเราก็เลยมาชมตอนกลางวันไม่ได้มาชมตอนพระอาทิตย์ตก นี่ครับข้างหน้านี่ครับผม ถึงแล้วนะครับแหลมพรหมเทพนะครับผม ท่องเที่ยวก็พอมีครับวันนี้ นี่ครับผม ถึงจุด viewpoint แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมแหลมพรหมเทพนะครับผมสวยเลยครับตรงนี้ ถึงแล้วนะครับมื้อกลางวันของเรานะครับที่ภูเก็ตร้านตู้กับข้าวนะครับผม ร้านสวยน่ารักมากนะครับผมแต่งธีมนี้นะครับผม มื้อกลางวันเราในเมืองภูเก็ตนะ เรามาแวะทานร้านกลางวันกันนะครับตู้กับข้าวนะครับผมร้านดังภูเก็ต
เขาทำไก่สะเต๊ะมาดิ
มาแล้วนะครับวันนี้พา คุณหญิงสองคนมารับทานอาหารไทยร้านตู้กับข้าวนะครับผม
แต่งตัวไม่เข้ากับร้าน
วันนี้แต่งตัวมาไม่สวยเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับกับข้าว สั่งมาเรื่อยๆนะครับผม กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับผมร้านนี้ อ๋อวันนี้นะครับเรามานอนที่ ภูเก็ตนะครับผม ห้องเราวันนี้สวยมากเลยนะครับผม นางแบบเป็นอินเดียด้วยครับวันนี้พาชมห้องหน่อยสิคุณ มีห้องรับแขกอยู่ข้างหน้านะครับผม ติดสระว่ายน้ำนะครับผม เดี๋ยวพาดูชมวิวนะครับโอ้โหนี่ครับริมเขานะครับเป็นวิลล่านะครับเรานอน วิลล่าริมเขานะครับผม ข้างหน้าก็เป็นวิวทะเลนะครับทางขวามือเรา สวยมากนะครับที่เรามาพักวันนี้ศุภาลัยนะครับผม ติดเขาลงมาเป็นทิวเขานะครับผม ห้องก็เป็นนี่ครับที่เรามาพักเป็นวิลล่านะครับผมติดเขา ข้างหลังเล็กๆน่ารักนะครับผม เดินมาหน้าบ้านก็คือทะเลเลยนะครับผม สวยนะครับผม อืมแล้วหน้าบ้านอันนี้นุดาวอยู่นี่หลังนี้ผมอยู่หลังครับเป็นติดเขามาเรื่อยๆนะครับผม ข้างบนก็เป็นโซนโรงแรมนะครับแต่เราเลือกเป็นบ้านหลังๆชอบอย่างนี้มากกว่า วันนี้เราทานที่ห้องอาหารโรงแรมเลยนะครับผม ดูวิวอย่างนี้เลยนะครับผม เขาดาวที่นี่นะครับวันนี้ สุดๆนะครับวิวเอาแมสออกหน่อยคุณตุ๊ก พี่ใส่แล้วครับไม่เป็นไร One two three ครับเรามาเคาน์ดาวน์กันนะครับผมที่ห้องอาหารโรงแรมครับย้ายเข้ามานะครับยุงเยอะครับผม เมอร์เมอร์ไซค์เอาอะไรครับไวน์อะไรไม่ได้มาเป็นไวน์เซเว่นนะครับตอนนี้ ดีก็ไม่มีครับ เมอริเดียนแทนครับผม